สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT สี่ประตูคันนี้นะครับผม คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสองร้อย นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับผมราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับคันนี้แต่ง วายบอดี้ จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวพามาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับคันนี้ใส่เป็นชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมชุดกันชน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับชุด วายบอดี้ นะครับผมโป่งด้านข้างนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้าก่อนนะครับผม ด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมคางหมูขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับจะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับขอบกระจังหน้านะครับแล้วก็ ตัวหนังสือ Ford นะครับผม นี่ ก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้จะมีตะแกรง ด้านข้างนะครับผมแล้วก็ตรงกลางจะปล่อยโล่งนะครับนี่ ถัดมานะครับผมด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นกันชนด้านล่างนะครับคันนี้ทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับกันชนด้านล่างสามารถเลือกได้นะครับจะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับ เอ็กซ์ แอล ที จะมีไฟตัดหมอกอยู่แล้วอันนี้เราก็เอาของเดิมมาใส่นะครับนี่นะครับไฟตัดหมอก ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไฟรูปตัว ซี นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ นี่ ขยับมาด้านบนนะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับอันนี้เราก็จะโคมเดิมของแท้นะครับไปทำนะครับทำเป็นไฟหน้ามัดแตงนะครับใส่ไฟ daylight นะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นไฟ สีส้มวิ่งเป็น step นะครับแล้วก็ครีบฉลามสามขีดนะครับครีบมัดแตงนะครับนี่ แล้วก็วงแหวนนะครับอันนี้ใส่เป็นแบบกลมนะครับวงแหวนมีให้เลือกนะครับจะมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยม Devil Eye นะครับผมคันนี้ใส่เป็นสีแดงนะครับ Devil Eye ก็มีให้เลือกนะครับจะมีสีแดงสีน้ำเงินนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุด วายบอดี้ นะครับ ก็จะเป็นโป่ง ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับนี่นะครับ แก้มข้างนะครับอันนี้เราก็จะถอดแก้มข้างเดิมออกนะครับใส่เป็น part วายบอดี้ เข้าไปนะครับผมนี่นะครับ จะดูโป่งดูกว้างขึ้นมานะครับดูเหมือน Raptor เลยนะครับผม สังเกตนะครับ จะดูใกล้เคียงกับกระจกมองข้างเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด ห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ ซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสีดำด้านแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของแม็กยางนะครับ ตัวนี้จะเป็น แม็กออฟโรดขอบ ยี่สิบ นะครับผม ออฟลบ สี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับยาง mud terrain นะครับผมนี่นะครับ เป็นยางมัดนะครับ ตัวนี้นะครับซีรีส์ยางนะครับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมนี่ แล้วก็ยังไม่จบนะครับคันนี้ ยกหน้า สอง นิ้วนะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Unicorn นะครับ แล้วก็จะใส่โช้คเป็นของ Profender นะครับผมนี่นะครับ จะเป็น Profender หน้าหลังนะครับโช้คนี่นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของบันไดข้างนะครับ อันนี้เราก็จะถอดบันไดข้างเดิมออกนะครับผมใส่เป็นบันไดข้างเหล็กของ Limitless นะครับผมนี่นะครับ นี่จะเป็นตัวหนังสือคำว่า แอล เอ็ม นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ กระจกนะครับผมครอบกระจกนะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่เป็นครอบกระจกแต่งนะครับผม นี่นะครับผมเวลาเราเปิดไฟ on นะครับ จะมีไฟขึ้นสีขาวแบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ จะมีไฟวิ่งเป็น step สีส้มนะครับผมนี่ แล้วก็จะมีไฟสองเท้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับ จะเป็นในส่วนของชุด วายบอดี้ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ดูมีมิติดูสวยงามมากขึ้นนะครับผมตัวนี้เราจะใส่ part วายบอดี้ ครอบของเดิมไปเลยนะครับ นี่ ฝาถังน้ำมันก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับผม เปิดชั้นแรกแล้วก็เปิดชั้นสองนะครับ เติม บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ เติมได้หมดนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ roll bar นะครับ อันนี้เราก็จะใส่เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับผม ตัวนี้จะเป็นทรงหกขานะครับ นี่นะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะใส่ ถาด roll bar ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นของ Outlander เช่นกันนะครับ นี่ แล้วก็จะมีแถมกระบะ liner นะครับผมของแท้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นโลโก้ Ford นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่เดิมนะครับ คืนให้กับลูกค้านะครับผม นี่ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ เราก็จะใส่ตัวผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ ผมเป็นเหล็ก torsion bar นะครับ ช่วยผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ เวลาเปิดปิดนะครับ จะเบานะครับ ผมนี่นะครับ เวลาเปิดปิดนะครับ นิ้วสองนิ้วสามารถยกได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ ถัดมานะครับ ผม คันนี้นะครับ ใส่ครอบฝาท้ายนะครับ ผมเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ Ford นะครับทำเป็นสีดำเงานะครับ คันนี้นะครับ ผมใส่กล้องถอยหลังฝังโลโก้ด้วยนะครับ ปกติ เอ็กซ์ แอล ที จะไม่มี กล้องถอยหลังนะครับ อันนี้เราใส่กล้องถอยหลังตัวนี้ไปภาพก็จะไปออกที่จอเดิมของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เพราะว่า เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะครับผมหน้าจอเดิมจะเป็นหน้าจอ sync sync ใหม่นะครับผมขนาด แปด นิ้วนะครับ นี่ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แต่งนะครับ จะเป็นทรง วี หนึ่ง นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าทรงปีกนกนะครับ รูปปีกนกนะครับ นี่นะครับ นี่ ถัดมานะครับผม กันชนด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใส่เป็นของ ที ที เอ็น นะครับผม Hyper Sport นะครับ นี่นะครับ จะมาพร้อมกับไฟถอยนะครับผมสองข้างนะครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็เอาเซ็นเซอร์ถอยหลังของเดิมมาใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ได้พอดีนะครับผม นี่ คันนี้นะครับผมยกหลังสองนิ้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้คด้านหลังด้วยนะครับ เป็นของ Profender นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับผมโช้ค Ford นะครับ จะเป็นโช้คไขว้นะครับผม อีกข้างนึงอยู่ด้านหน้านะครับ อีกข้างนึงจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างครับ ภายในนะครับผม เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เดิมๆนะครับ ตัวสี่ประตูนะครับ จะเป็นเบาะหนังมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ จะเป็นหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีเทานะครับ แบบนี้นะครับ นี่แผงข้างประตูด้วยนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เบาะนะครับ จะปรับสูงต่ำได้นะครับ ถ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus จะปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ นี่ แล้วก็ไฟหน้านะครับผม จะมีเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผม อันสุดท้ายนี่นะครับ จะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟหน้าธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟหรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปิดไฟนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นหรี่แสงหน้าจอนะครับ เวลาขับกลางคืนแสงแยงตานะครับ ก็จะหรี่แสงหน้าจอลงแบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นเปิดไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟดวงที่สามนะครับ ด้านท้าย พวงมาลัยนะครับผมจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับ เอ็กซ์ แอล ที จะมี cruise control นะครับ limit ความเร็ว แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมจะควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอนะครับ ปุ่ม home ตั้งค่าสั่งงานให้เสียง ปิดเสียง รับสายวางสายนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอเดิม เอ็กซ์ แอล ที นะครับ จะเป็นหน้าจอ sync ใหม่ขนาด แปด นิ้วนะครับ นี่นะครับ กล้องถอยหลังตัวเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าเราเข้าเกียร์ปกติหรือเข้าเกียร์ P นะครับ หน้าจอหลักจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับผมที่แต่งชุด Wide Body นะครับ แม็กขอบ ยี่สิบ ออฟลบ สี่สิบสี่ นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Off Road roll bar เหล็กกันชนเหล็กแบบนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ